ปรารภเรื่องอยากจะสร้างสถานเยียวยารักษาก็คือสร้างอาคารซึ่งเป็นสถานที่เบื้องต้น จากนั้นก็จะนำเครื่องไม้เครื่องมือ ที่เป็นวิทยาการที่เจริญรุดหน้าไปถึงไหนแล้ว โรคต่างๆ เขาก็พัฒนาการ โรคต่างๆมันพัฒนาการเชื้อโรคก็พัฒนาการ แต่เครื่องไม้เครื่องมือวิทยาการของผู้ที่จะเยียวยารักษาก็คือ อาจารย์หมอ และเครื่องไม้เครื่องมือ นั่นแหละถึงว่า เบื้องต้นถึงว่าอยากจะสร้างอาคารซึ่งเป็นสถานที่รองรับ นี่พอมาปีนี้นี่แหละ ก็เลยได้มาเจอ ญาติโยมซึ่งเป็นข้าบดีดร.ชัยยศ ปิลันธโอวาทดร.อรวรรณ ปิลันธโอวาทผู้สามีภรรยานี้ท่านเป็นข้าบดี ท่านมีกุศลจิตกุศลเจตนาตั้งมูลนิธิท่านอะไรนะจรรโลงพระพุทธศาสนา มูลนิธิกุศลจิต ตั้ง สถานที่ที่เราเข้าไปดูแลเป็นประธานที่ปรึกษา เป็นที่ปรึกษาฝ่ายบรรพชิตปรึกษาในโครงการนี้ก็เลยทำให้รู้จักกัน ทำให้เกิดความวิสาสะ พอที่จะพูดอะไรได้นั่นแหละความดำริเลยมาเป็นคำพูด ความดำริซึ่ง ตรึกตรองอยู่ภายในมาหลายปีปีนี้ได้ก็เลยมีโอกาสได้มาเป็นคำพูด พอพูดขึ้นมาท่านก็มีกุศลจิตอยู่แล้ว ดร.ชัยยุทธท่านมีกุศลจิตกุศลเจตนาที่จะทำบุญทำทานอยู่แล้ว นะท่านก็เลยมอบหมายให้ก้อนแรก50 ล้านบาทวันแรก ท่านให้วันนั้นจำวันที่ไม่ได้ท่านให้ท่านภาวนาไว้50 ล้านบาท จากนั้นวันนั้นนั่นล่ะ ก็ท่านก็ให้ อีกก้อนหนึ่งคือ5 ล้านบาท ตอนแรกก้อนแรก ให้ซื้อเครื่องฟอกไต มาไว้ที่อำเภอประทายนี่ นั่นล่ะนี่ความดำริ ที่มาเป็นคำพูด เป็นข้อผูกมัด ความดำริของหลวงพ่อความดำริของเราดำริก็ตรึกตรองภายในแต่ความรู้สึกเป็นปกตินิสัยของเรา ถ้าไม่มีเงินสักก้อนหนึ่งพอเป็นต้นทุนก็ไม่อยากพูด พอพูดขึ้นมาแล้วมันเป็นข้อผูกมัด พอพูดทางวาจาแล้วมันเป็นข้อผูกมัดเราถึงว่าได้แค่ตรึกตรองดำริภายใน พอมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เลย แย้มออกมาด้วยเป็นวาจา โดยมีลูกหลานคือผู้ที่อยู่ใกล้ก็คือดร.อรอนงค์ ปิลันธโอวาทซึ่งเป็นลูกสาวของโยม ชัยยุทธปิลันธโอวาท นั่นล่ะดร.ทันดร.ขวัญเข้ามาเกี่ยวข้องเป็น ผู้ที่ทำงานใกล้ชิดกัน ก็เลยพูดกันเรื่องนี้จนมาถึงวันนี้ วันนี้เนี่ยพัฒนาการมาสู่ความถึงพร้อมที่จะวางศิลาฤกษ์ นั่นล่ะ พอหลังจากวันนั้นน่ะพัฒนาการมาสู่ความเป็นจริง จากเงินก้อนแรก50 ล้านบาท น้ำขึ้นให้รีบตักเราก็ใช้คำพูดคำนี้พอมีโอกาสก็คือมีศรัทธาหนึ่ง มีทุนทรัพย์หนึ่ง ตอนแรกก็จะค่อยหา ให้ได้สักอย่างน้อยสัก200 ล้าน เพราะอาคารที่เรากะไว้ที่เราไปดูลาดเราและตึก7ชั้นประมาณการไว้ตึก7ชั้นก็คงประมาณ150 ล้านบาทขึ้นไป นั่นแหละพอดี โยม ดร.ชัยยุทธ ท่านก็เลย ตัดสินใจว่า ถวายมาก้อนแรก300 ล้านบาท นั่นแหละท่านเลยภาวนาใหม่จาก50 ล้านบาทเลยเปลี่ยนมาเป็น300 ล้านบาทเอาละคราวนี้เราก็ เห็นเรื่องเห็นราวที่จะเป็นจริงเป็นจังได้แล้วเพราะมีเงินทุนตามความปรารถนาตามความประสงค์ที่ เราคิดไว้ละ ก็เลยไป ปรึกษาหารือทางครูบาอาจารย์ก็เลย วันที่30 มกราคมที่ไปวัดป่าบ้านตาดเป็นงานครบรอบ ทำบุญคล้ายวันคล้ายวันมรณภาพหลวงตามหาบัว ที่วัดป่าบ้านตาดก็เลยได้มนต์ครูบาอาจารย์นิมนต์ท่านอาจารย์อินถวายนิมนต์ท่านอาจารย์สุธรรมนิมนต์ท่านอาจารย์บุญมีก็เลยตกลงได้วันที่16 มีนาคมนี้เป็นวันที่เป็นอุดมมงคลวันมงคลฤกษ์ที่จะ ร่วมทำบุญทำพิธีวางศิลาฤกษ์และทอดผ้าป่าเป็นปฐมฤกษ์ เราอยากจะมอบโอกาส สำหรับผู้ด้อยโอกาสอย่างเรา หาโอกาสมาเยียวยารักษาเพราะสิ่งที่ได้รับเสมอภาพกันก็คือพยาธิกภาพ นี่เราเห็นความเป็นจริงของโรคพยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วยอาการ32นี้เป็นได้เท่าเทียมกัน แต่พอที่จะเยียวยารักษามันเหลื่อมล้ำต่ำสูงเพราะสถานะของคนทาง ฐานะนั่นแหละเราถึงว่าพอมีโอกาสที่หยิบยื่นให้ นั่นแหละถึงว่า เตรียมการที่หยิบยื่นให้เอาเรื่องนี้ล่ะเป็นเรื่องปรารภ พอเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาเราจะทำพิธีเราไม่ได้ปิดกั้นคนที่มี5มี10คนที่มาร่วมสร้างบารมีกับเราเราถึงจะเปิดทอดผ้าป่าหลักๆก็2ครั้งครั้งแรกก็คือวันที่16มีนาคมนี้ทอดผ้าป่า อีกวันหนึ่งก็คือคาดการไว้วันที่เสร็จสมบูรณ์ของโครงการเสร็จสมบูรณ์ก็น่าจะ2ปีกว่าหรือ3ปีวันนั้นก็จะจัดทอดผ้าป่าอีกครั้งหนึ่ง นั่นแหละเป็นความร่วมไม้ร่วมมือเป็นความสมัครสมานสามัคคีร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจใครมีมากมีน้อยมีตามกำลังแต่เราก็บอกอย่างเต็มภาคภูมิว่าดร.ชัยยุทธ ปิลันธโอวาทผู้เป็นประธานมูลนิธิท่านมอบให้มาแล้วนี่306ล้านกว่าบาท ตอนแรกภาวนาไว้300ล้านบาทท่านก็เพิ่มให้อีกเป็น306ล้านบาท วันถัดมาเราไม่กี่วันเรามาโคราชไปวางศิลาฤกษ์โรงแป้งมันที่ บ้านไผ่ แม่วรีพร ท่านก็ภาวนาไว้อีก10ล้านบาทนั่นแหละเราถึงว่าตอนแรกเรามีเงินก้อนหนึ่ง60ล้านบาทที่ปรารภอยู่เบื้องต้นแต่ยังไม่ได้พูด พอมาพูดออกมา เลยกลายเป็นเรื่องพัฒนาการมาถึงเป็นจริงเป็นจังจะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาก็ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือด้วยความเสียสละทุนทรัพย์ของผู้มี แจกแจงแยกแยะออกมาจาก ความ มีจิตมีใจเมตตาเอ็นดูสงสารของคนด้อยโอกาสผู้มีโอกาสทำให้คนด้อยโอกาส ย่อมได้รับโอกาสจากการกระทำของพวกเรา นั่นแหละทำด้วยความทุ่มเทมุ่งมั่นอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือใช้สติใช้ปัญญาใช้ความเป็นจริง นั่นแหละหลวงพ่อถึงว่า ไม่มีอะไรนอกจากความยินดีอนุโมทนาในกุศลจิตในกุศลเจตนาของโยมท่านที่ว่ากล่าวนามมานั้น แล้วพวกที่จะเข้ามาอีกภายหลังนั้นอีกจำนวนมากที่เข้ามาสนับสนุนเพราะหลวงพ่อเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำไปนี้ทำเพื่อสาธารณประโยชน์ ทำเพื่อเกื้อกูลสาธารณประโยชน์สำหรับผู้บกพร่องผู้ที่โหยหาผู้ที่โหยหิวอยากจะมีความอนุเคราะห์สงเคราะห์จากระบบก็คือ สาธารณสุขก็คือการเยียวยารักษา พอที่จะเป็นไปได้ก็คือไม่อยากให้เจ็บให้ป่วยนั่นแหละ แต่ความเจ็บความป่วยมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาชาติชราพยาธิมรณะไม่มีใครหลีกลี่หนีพ้นแต่ทำอย่างไรมันจะบรรเทาเบาบางให้จากมากมาน้อยจากน้อยให้หายไปนั่นแหละสิ่งเหล่านี้โครงการอย่างนี้แหละถึงเกิดขึ้นมาจากความปณิธานมุ่งมั่นแล้วก็จะได้รับความตอบสนองและก็คิดว่าคาดว่าจะได้รับการตอบสนองจาก ผู้ที่มีหัวใจผู้ที่มีทรัพย์จะมากจะน้อยขอให้มาเถอะมาเพื่อสาธารณะมาเพื่อสั่งสมบุญญาธิการมาเพื่อสร้างบารมีร่วมกัน หลวงพ่อที่กล่าวมาทั้งต้นจนถึงวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็นอกจากความจริงใจ ความจริงใจที่จะกระทำด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทจนกระทั่ง ให้สำเร็จผลให้สำเร็จประโยชน์เอาประโยชน์